ครับสำหรับ ชุดการเรียนรู้ชุดต่อไปชื่อชุดการเรียนรู้เรื่อง ลูกแก้วทดสอบความหนืดนะครับ สำหรับความหนืดนั้นก็คือ ลักษณะต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุในของเหลวนะครับ ซึ่งชุดการทดลองของชุดทด ลูกแก้วทดสอบความหนืดนี้จะประกอบด้วยนะครับอ่าอ่าหลอดนะครับหลอดที่บรรจุของเหลวเราจะบรรจุของเหลวไว้ข้างในยกตัวอย่างเช่น น้ำ น้ำมันพืช น้ำมันเครื่องหรือกลีเซอรีนนะครับและจากนั้นเราก็ใส่ลูกแก้วเข้าไปนะครับในการทดลอง เราจะใช้นาฬิกาจับเวลานะแล้วก็กำหนดจุดในการจับเวลาจุดเริ่มต้น และก็กำหนดจุดสิ้นสุดในการจับเวลานะครับ เมื่อเรานำลูกแก้ว เข้าไปในหลอดทดลองเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปล่อยลูกแก้วทีละหลอดนะครับเพื่อ จับเวลา ในการตกของลูกแก้วในของเหลวชนิดนั้นๆนะครับ แล้วจากนั้นนะครับเราก็ นำผลการทดลองบันทึกผลการทดลองบันทึกในตาราง เสร็จแล้วให้นักเรียนสรุป และนำมาอภิปรายหน้าชั้นเรียนนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมโยงหรืออรรถประโยชน์ในการนำความรู้เรื่องของ ความหนืดของของเหลวนี้ไปใช้งานนะครับ เราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงความรู้ ไปใช้กับ ในทางอุตสาหกรรมยกตัวอย่างเช่น น้ำมันเครื่องรถยนต์เบอร์ต่างๆนะครับ ที่ใช้ในรถจักรยานยนต์รถยนต์และเครื่องยนต์อุตสาหกรรมนะครับว่าน้ำมันเบอร์ต่างๆนั้นใช้กับเครื่องยนต์ที่อยู่ใน สภาพ อากาศเป็นอย่างไรบ้างยกตัวอย่างเช่นสภาพอากาศที่มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีควรใช้น้ำมันเบอร์ไหนนะครับและก็ในเครื่องยนต์ที่มีการทำงานหนักหรือเครื่องยนต์ ที่มีการใช้งานมานานแล้วควรใช้น้ำมันเบอร์ไหนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการใช้ความหนืด ของของเหลวนะครับมาใช้ประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับ